ความผิดบาปของบิดา ส่งผลต่อลูกหลานไปถึงสามสี่ชั่วอายุคน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักในพระยาเวห์ มั่นคงในพระองค์พระองค์อวยพรไปถึงพันชั่วอายุคนเลย ต่างกันไหม พัน กับสี่ สามสี่เองแต่ไปพันชั่วอายุคนเลยนะคนละเรื่องเลยนะครับ เฉลยธรรมบัญญัติ บทที่ห้า ข้อที่เจ็ดถึงสิบ ดูนะครับเอาแค่สีเหลืองพอ ข้อที่เจ็ดเนี่ย ห้ามมีพระเจ้าอื่นใดนอกจากนอกเหนือจากเรา เพราะว่าพระเจ้าหวงแหนท่าน แต่บรรพบุรุษของเรามีกี่พระ โดนไหมครับคำสาปแช่งมา แล้วคำสาปแช่งเวลามามาแบบไหนดูนะ เพราะเราคือพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า เป็นพระเจ้าที่ หวงแหน ให้โทษของบิดาตกทอดไปถึงลูกหลานของผู้ที่ชังเรา จนถึงสามชั่วสี่ชั่วอายุคน คำสาปแช่งจะตกลงมาสามถึงสี่ชั่วอายุคน และประเด็นคือถ้าเราทำมันก็จะลงมาสู่ลูกหลานเหลนโหลนเราอีกสี่ชั่วอายุคนโอเค สี่เจน ลองนับดู เราโดนอยู่แล้ว จริงไม่จริง โดนปริยายเลยครับ แต่ว่าพออ่านสีแดงนี่ชื่นใจเลยครับ แต่แสดงความรักมั่นคงต่อคนที่รักเรา และรักษาบัญญัติของเราจนถึงนับพันชั่วอายุคนว้าว แค่เราอะรักพระยาเวห์พระองค์อวยพรพันชั่วอายุคนเลย แค่เรารักพระองค์อ่ะพระองค์อวยพรเราพันชั่วอายุคนเลยอ่ะ ความชั่วร้ายความไม่ดีอ่ะให้มันจบอยู่ที่ยุคเราดีปะให้มันจบอยู่ที่เราอ่ะเจนเราพอแล้ว ไม่ต้องลงไปสู่ลูกหลานเหลนโหลนเราไม่ต้องลงไปแล้ว และชีวิตเราก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่และได้รับการอวยพรตั้งแต่เราแล้วในนามเยซู อาเมน